เช็คก่อนใช้ชีวิตปกติ รู้ทันโอไมครอน กี่วันหาย ระยะฟักตัว แพร่เชื้อ WHO ย้ำ อย่าประมาท อัปเดตสถานการณ์โควิดสายพันธุ์โอไมครอน ที่ขณะนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย แสดงให้เห็นว่าทำให้เกิดการติดเชื้อได้มากกว่าสายพันธุ์อื่น แถมมีความสามารถในการหลบหลีกวัคซีน และยังทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำได้เพิ่มขึ้น เมื่อเป็นโอไมครอนกี่วันหาย แต่ที่น่าจะดีที่สุดก็คือ อาการของโอไมครอนไม่รุนแรง โดยเฉพาะหากได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม หรือได้รับเข็มกระตุ้น แต่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ยังคงเตือนประเทศต่างๆว่า อย่าชะล่าใจกับโอไมครอน เพราะเชื้อกลายพันธุ์ตัวนี้ยังคงรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิต โดยเฉพาะในหมู่คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ขณะเดียวกัน หมอมนูญหรือนายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์หัวหน้าห้อง ICU เฉพาะทาง ด้านระบบทางเดินหายใจ ผู้ป่วยหนัก และโรคผู้สูงอายุโรงพยาบาลวิชัยยุทธระบุว่า เราต้องเรียนรู้การอยู่ร่วมกับโควิด -19 เชื้อสายพันธุ์โอไมครอนติดกันง่ายมาก ไม่ช้าก็เร็ว คนไทยเกือบทุกคนจะได้รับเชื้อ เราไม่มีทางเอาชนะเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนได้ ถึงเวลาเราควรจะผ่อนคลายมาตรการต่างๆให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะนักเดินทางจากต่างประเทศ สำหรับมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล ให้ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ ยังคงไว้ต่อไปก่อน สำหรับงานวิจัยระบุว่า เชื้อกลายพันธุ์โอไมครอน ล่าสุดอาจจะไม่ใช่แค่อ่อนกว่าเชื้อกลายพันธุ์ก่อนหน้านี้เท่านั้น แต่ยังมีระยะฟักตัวที่สั้นกว่าด้วย โดยช่วงฟักตัวคือ ระยะเวลาระหว่างคนที่ติดเชื้อไวรัส และเริ่มแสดงอาการออกมา เชื้อกลายพันธุ์ของไวรัสโคโรนาก่อนหน้านี้ มักจะมีอาการภายใน 5-6 วัน หลังจากการติดเชื้อ ยกตัวอย่าง เชื้อกลายพันธุ์เดลต้า คาดว่ามีระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 4 วัน จากความรู้ที่มีอยู่ในปัจจุบันเกี่ยวกับโอไมครอน อาการมักจะปรากฏใน 2-3 วันหลังจากติดเชื้อ โดยผลจากการศึกษาเบื้องต้นจากผู้ติดเชื้อโอไมครอน 6 รายในสหรัฐ ที่ตีพิมพ์เมื่อเดือนธันวาคมพบว่า ระยะฟักตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 3 วัน เปรียบเทียบกับเชื้อกลายพันธุ์ตัวอื่น ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 5 วัน ดร.วินเซนเต้ โซลิอาโน ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อที่มหาวิทยาลัยนานาชาติลาริโอฮาในสเปนกล่าวว่า หลังจากที่คนสัมผัสกับโอไมครอน อาจจะเริ่มมีการแบ่งตัวของไวรัสเกิดขึ้นภายใน 1 วัน และภายใน 2 วันสามารถตรวจพบโรคได้ โดยปกติแล้ว คนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนามักจะสามารถแพร่เชื้อได้มากกว่าในช่วงแรกของการติดเชื้อ ส่วนเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอน เชื่อกันว่าไวรัสตัวนี้สามารถแพร่ได้ภายใน 1-2 วัน ก่อนที่จะเริ่มแสดงอาการ และ 2-3 วันต่อจากนั้น ดร.โซริอาโนกล่าวว่า เชื้อไวรัสนี้สามารถแพร่เชื้อได้เพียง 5 วันเท่านั้น พูดอีกอย่างหนึ่งคือ ความสามารถในการทำให้คนอื่นติดเชื้อในการแพร่เชื้อไวรัสอยู่ที่ 3-5 วัน หลังจากที่มีผลตรวจเป็นบวก ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 ของการติดเชื้อ โดยเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอน ดูเหมือนจะอยู่ในร่างกายคนได้ราว 7 วัน นั่นหมายความว่า ราว 7 วันหลังจากมีอาการ คนส่วนใหญ่จะไม่แพร่เชื้อแล้ว ถ้าไม่แสดงอาการใดๆอีกต่อไป ทั้งนี้ก็อาจคลาดเคลื่อนได้ แต่สิ่งที่แน่นอนเกี่ยวกับโอไมครอนคือ การติดเชื้อเร็วกว่าเชื้อกลายพันธุ์ก่อนหน้านี้มาก ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ ได้เผยแพร่แนวปฏิบัติในการให้คนที่ตรวจพบว่า ติดโรคโควิด พบปะคนอื่นได้ หลังจากที่มีการกักตัว 5 วัน แต่มีเงื่อนไขอื่นๆตามมา คือถ้าเคยติดโรคโควิด -19 และมีอาการกักตัวอย่างน้อย 5 วัน การคำนวณระยะเวลากักตัว 5 วัน ไม่รวมวันแรกที่มีอาการ โดยให้นับวันแรกที่มีอาการเป็นวันที่ 0 ถ้าไม่มีอาการอีกต่อไปแล้ว หรืออาการดีขึ้นหลังจาก 5 วัน ก็สามารถเลิกกักตัว และออกจากบ้านได้ นอกจากนั้นควรเลี่ยงการเดินทางจนกว่าจะครบ 10 วันเต็ม หลังจากที่มีอาการวันแรก ถ้าหากต้องเดินทางในวันที่ 6-10 ให้สวมหน้ากากอนามัยที่แนบสนิทเมื่อต้องอยู่กับคนอื่นตลอดช่วงที่เดินทาง และหากมีไข้ให้กักตัวที่บ้านต่อไปจนกว่าจะหายไข้ และควรสวมหน้ากากเมื่ออยู่กับคนอื่นต่อไปอีก 5 วัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ